Hello everyone วันนี้นะคะเรามาเที่ยว เป็นทริปที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะว่าลูกหลับที่จริงตั้งใจว่าจะไปเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ แต่เผอิญว่าเด็กๆนอนหลับก็เลยขับรถเล่นนะคะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ เลยคิดว่าน่าจะมาทางแม่กำปองดีกว่านะคะ เผื่อลูกๆตื่นก็อาจจะเที่ยวแถวๆนี้แทนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะจอดที่ตรงไหนนะคะ ชอบตรงไหนก็จอดตรงนั้นนะคะ ก็ไม่ไกลจากที่บ้านนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันมาก แต่เราไม่ค่อยได้มาเฉยๆนะคะ เพราะว่าชอบไปเที่ยวโซนอื่นมากกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไร่สตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวบ้างแต่ไม่เยอะนะคะ อาจจะเป็นเพราะโควิด วันนี้เราก็ใช้รถปาเจโร่นะคะ เป็นครั้งแรกของรถเราที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มีลำธารน้ำ คิดว่าเดี๋ยวคงจะหาที่จอด ท่องเที่ยวสไตล์บ้านเรานะคะ ถ้าลูกหลับก็คือไม่จอดนะคะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ลูกๆนอนหลับ